บ้าน 2005 ซ้อมรายการดูไบครับ แข่งวันเสาร์นี้ครับ รายการ 64 เซียนครับ ดูไบ Drag Party ที่สนามบางกอกแดกเก้วันนี้ครับวันเสาร์นี้นะครับ คันนี้ครับช่างเปิ้ลเครื่องซิ่งครับ อู่ช่างออสเอกชัย 69 ครับ รุ่นแรกจะเป็นการแข่งในรุ่นของ 2,500 ครับ battle เลยครับ วันเสาร์นี้นะครับ งานเริ่มรู้สึกว่าน่าจะประมาณ 10 โมงครับเป็นต้นไปครับ battle คู่แรก แต่วันนี้ทำการซ้อมครับ เดี๋ยวมาดูครับเวลา 402 เมตรเท่าไหร่ครับ รวดครับ 1760 ครับ เก็บรถก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งแก้ไขก่อน เหมือนคันเร่งจะหลุด ไม่ใช่สายคันเร่งนะครับ คันเร่ง คันนี้จากช่างนุกกำแพงแสนครับ ต้องกราบขอประทานอภัยครับ ไม่ใช่นะครับ คันนี้ครับจากอู่ช่างวัดชลบุรีครับ ของดีเมืองชลครับ เป็นการซ้อมในรุ่นของ 2,500 ซีซีนะครับ จริงๆวันนี้รถซ้อมเยอะกว่านี้ครับพอดีผมมาไม่ทันครับ เนื่องจากว่า เอารถไปซ่อมอยู่ครับ มาได้นิดหน่อยก็เอาครับ เดี๋ยวมาดูครับรันนี้ครับเท่าไหร่ มาดูครับจากช่างวัดชลบุรีครับ1824 ยกไปแล้วครับ 1824 ครับ 60 ฟุต คันนี้เป็นซูเปอร์รีโวครับ จากบ้านสวนเลสซิ่งครับพี่ปิงเทอร์โบเป็นคนขับนะครับ 3,000 โปรจากพี่หนุ่ยครับ วิ่งก่อนครับ แบงค์จิรายุครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ รันที่แล้ววิ่งไป 8.6 หรือ 8.7 จำไม่ได้แล้ว แต่จะวิ่งอยู่ในเวทประมาณนี้นะครับ เร็วสุดตอนนี้รู้สึกว่าที่ซ้อมกันไว้ไม่จำไม่ได้ว่าน่าจะ 8.4 หรือ 8.5 นี่แหละ ในรุ่นของ 3,000 โปรนะครับ 3,000 โปรดีเซล ดูกันครับว่ารันนี้พี่หนุ่ยจะกดไว้ 402 เมตร จะทำเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับ จะดีกว่า 8.6 หรือเปล่าครับ ที่ทำไว้ล่าสุด เป็นรายการอีซูซุรู้สึกว่าสนามหน้าจะเปลี่ยนเป็นให้ใส่ header ได้นะครับ แล้วก็ไว้เกตแยกครับเทอร์โบครับ เวลาน่าจะ มีเวลาสวยๆให้เห็นกันหลายลำครับ เจอกันสนามหน้า1369ครับ แบงค์จิรายุก็หนุ่ยเป๋อเมืองสุพรรณครับ8653ครับ8653 60 ฟุต 1.369 ครับ261ครับ คันนี้จากป๊อก8ริ้วครับ คันนี้วิ่งรายการ 64 เซียนครับ ดูไบครับ ที่สนามบางกอกเด็กแอลเวนิวครับ วันเสาร์นี้นะครับ วันเสาร์นี้วันที่ 15 เดือน 2 ครับ 2568 เฮ้ยเทอร์โบ รู้เรื่องนี่ครับนักขับที่ดีครับต้องจอดครับจอด อยู่เลน B จอดขวาครับอยู่เลนซ้ายจอดซ้ายเลยครับ ถ้าวิ่งไปแล้วเพื่อนๆตามหลังมา มันจะไม่ได้วิ่งครับถ้าเกิดมีน้ำมันลง track ครับมันจะเสียเวลาในการเคลียร์ track ครับ ถ้ายิ่งไม่ใช่วันแข่งนี่จะคนเคลียร์จะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าไม่ได้ช่วยกันนี่คือเพื่อนข้างหลังนี่รอยาวเลย ตอนนี้ครับปรบมือให้นักขับครับ คันนี้พี่ต้นสับวาวครับพี่ต้นสับว่าวเป็นคนขับ มาต่อกันเลยครับคันนี้ครับในรุ่นของ โตโยต้าเป็นซูเปอร์รีโวนะครับ อันนี้ซ้อมไปแข่งในรายการ Racing Mania ครับที่สนามบุรีรัมย์ครับ เดือนไหนนะ เดือนเมษาครับ เป็นสนาม ปิดท้าย เอ้ยไม่ใช่สนามปิดท้ายดิสนามชิงชนะเลิศครับ ในรายการของ Racing Mania ครับที่สนามบุรีรัมย์ครับ คันนี้ครับจากบ้านสวน Racing ครับพี่ปิงเทอร์โบครับ ฝาแดงมอนเตอร์60 ฟุต 1.425 ครับ 993 ครับ 9395 ครับ 402 เมตรความเร็วท้าย 238 ครับความเร็วท้าย 238 402 เมตร 9.395 60 ฟุต 1.425 ครับ บ้านสวนเรซซิ่งครับปิงเทอร์โบซิ่งครับ คันนี้ครับ OMC ครับ อู่ช่างออสเอกชัย 69 ครับ ช่างเปิ้ลเครื่องซิ่งครับ จูนบายป่าครับ ช่างออฟเทอร์โบ ฝากด้วยครับกับงานวันเสาร์นี้นะครับวันที่ 15 เดือน 2 2568 ครับที่สนามบางกอกเต็กเอเวนิวรายการ 64 เซียนครับ ของดูไบแดกปาร์ตี้ครับ ไม่มีการ qualify การแข่งขันครับ battle เลยครับ battle วิ่ง2ใน3 1721ครับ60ฟุต 1.721 10.324 10.324 222ครับความเร็วท้าย222 10.324ครับ อีกหนึ่ง run ครับจากพี่หนุ่ยครับ run นี้พี่หนุ่ยไม่ได้ขับนะครับ น่าจะเป็นต้ามือแตกขับครับ run ที่แล้วพี่หนุ่ยกดไป 8.6 ครับ เดี๋ยวมาดู run นี้ครับต้าขับ จะทำเวลาดีกว่าเดิมหรือเปล่าครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ กับแล้วก็เจ้าของรถครับแบงค์จิรายุครับหนุ่ยเป๋อสุพรรณบุรีครับ แล้วก็ทีมช่างทีมงานทุกๆคนนะครับ น่าจะเป็นคันสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วครับเสียดายครับมาไม่ทันครับวันนี้รถซ้อมเยอะมาก เดี๋ยวมาดูรันนี้ครับกับต้าขยี้คันเร่งครับรันนี้ครับ อันนี้พี่หนุ่ยไม่ได้ขับนะ จะดีกว่า 8.6 หรือเปล่า1395ครับ60ฟุตครับ1395ครับ ต้ามือแตก8722ครับ 8.722 402 เมตรความเร็วท้าย261ครับ1395น่าจะเป็นคันสุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับ สวัสดีครับฝันดี